เวลามเวลาอยู่ไหมพี่เวลาเกิดอะไรขึ้นฮะเกิดอะไรขึ้นพี่เกิดอะไรขึ้นเามาทีเรื่องสื่อเยอะชาตหมำเนี่ยสีจงสีสูตรได้ไงได้หรอเปล่าเรื่องสูตรเราก็เปลี่ยนสูดแล้วก็เปลี่ยนสูตรเป็นสีดำก็ลงก็ให้ลงวันนี้ไงใช่ปหมก็ไม่ถอดก็ตี แต่เขามีเวลาลงอยู่นะผมคิดว่าไม่ใช่ลงไปเลยไม่ใช่ไม่ได้เค่ะไม่ก็ทำแบบนี้ไม่เป็นไรก็ไล่ไม่ไเรื่อยๆไล่บีไม่ไเรื่อยๆแต่ตอนนลงสภาเขาจะบอกนะว่ากี่วันกี่วันอ่ะโอเคไม่เอาเอาเรื่องที่มันี้ก่อนเอาเรื่องที่มันเอาเรื่องที่มันทาเราห้าสิบใบก่อนเมื่อวาน่ะสภาอยู่เต็มเลยไอหน้าสภาผมไม่ไม่ชวนแล้วมันพูดต่วพูดดิเนี่ยมันพูดตรงนู้นเลยสภายืนอยู่ไงเขาถือปืนยืนอยู่่่ใชที่กูลงที่กูลงไปถามแล้วเอาเปล่า อ่นใช่ใช่ใช่ตือลูกซองมาเออวะทหารก็อยู่ แล้วไปเจมกับลาหัวเอาโบเนี่ะมึงโดนมึงโดนเรื่อยๆต้องเหล่าแม่งน้อยเขาปรึกษากันอยู่นะตอนนี้กูไปถามวันนี้แหมเมื่มอวานบอกว่าอะไร50ใบครับเออกูลงไปถามก็ไม่เอาวันนี้กูไปถามก็ไม่เอาเหมือนเดิมอะไรของแม่งอันนี้นคือ ให้สภาเรียกยมาเลยครับเรียกมาเลยครับเรียกมาเลยโอเคค่ะตามคุยนะได้พิเศษมาแล้วนี่ว่าแก้เดียวครับพี่นี่ครับพี่แก้ไปเดียวครันเดียวพอแล้วพี่เราอะใส่ต่อเลยพี่พี่ไปพักมาอะไรเนี่ยโอเคพอแล้วพร้อมต่อแลับพี่พร้อมมัดมัดยืดอยู่เสฉยมัน นี่ใครวัดหน้าผมก็บอกข้างหน้านะต,ตามไปตามไปตามเอ,อ้ยเราไม่ต้องเอนน้อเราไม่ต้องเราไม่ต้องกดอีโมทที่ไหนนะน okay ะโอเคปะเย้ใครตามคุยเชื่อวิ่งก็ได้ตีเออแจ็คเดี๋ยวคุยคุยนี่จบแล้วเดี๋ยวไอ้แจ็คไม่หน้าเป็ดคืนงี้เมื่อวานยังเตรียมมาคุยกับพี่ว่า เขามายื่นข้อเสน,เนอให้เขาบอกว่าคือเขาอะมีปัญหาไอฮิโรชิอยู่แต่เขาเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ารอรอหลังประมูลได้ไหมพี่เออพี่ก็บอกถ้ารอค่ารอก่อพันตัวตเออเขาเสน,เนอมาให้นะเขาบอกเออก่อพันตัวนะพี่เขาก็เขาก็โอเคที่จะจ่ายแล้วแต่พี่เลยนี้พี่ตัดสินใจเลยพี่เออแล้วก็แล้วก็อีกข้อเสน,เหนอหนึ่งก็คือ ถ้าสมวดจบเลยอะครับแบบไม่ตีเลยคือเขาอะอยากไปแก้กับพี่โรชิพี่ก็เลยเขาให้เขาเสนอมาเขาบอกสิบสองเอ็มพอไหมสิบสองเอ็มพี่ว่าไงพ,พี่ก็พี่ว่าถามบขาได้ไหมมันมันก็โอเคสิบสองไม่เกินสิบห้าประมาณน่ะก็พี่ว่าก็โอเคอะได้พี่แล้วแต่พี่เลยเนี่ยผมไม่ไอะไรเป็นทีแล้วตกกวอนแรกพี่เก,ก่าเออถ้าพี่อะคิดว่าเก่าจะให้แจ็คมาคุยไงเก่าว่าเออเดี๋ยวลองให้แจ็คแจ็คคุยดูก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้า คิดว่าเป็นไงแจะก็คิดว่าพี่ว่าโอเคอ่ะได้พี่ได้สบายเราก็ไม่ต้องตีด้วยได้ครับพี่ชิวๆเรามีของทรัพยากรเพิ่มด้วยได้เลยเอามาเลยพี่โอเคได้ครับพี่พี่ถือปืนลูกซองทีิงกันเราเพื่อนทำอะไรกันไปบ้างอ่ะก็มีปากเสียงกันเลยครับตรงนั้นครับพี่พวนไหม หลังคุยนะครับพี่เมื่ทั้งคู่ทั้งคู่อะครับควรไมเมื่เมื่อวานคือเอ็มดีก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่เดินออกไปแดมมันเฮก็ด่าแล้วก็ได้ยิน,คนะครับได้ยินหมดได้ยินหมด,ด,หมดทั้งคู่เลยใช่ครับเพราะว่าก็แดมมนเฮผมตอนแรกก็เดินออกไปแล้วเบืเ่อเยๆนะครับแดมมันเฮมันก็เปิดด่าสภาก็น่าจะเห็นนะครับทำเสียงจะร้องไห้เฮียร้องหลอกมันจะร้องไห้จริงๆไม่ไม่ควรทั้งคู่ครับเราให้เกียรติสภาบ้างปะเนี่ย เราทํากันแบบเนี้ยแล้ววันนี้เรามาเรามาทําอะไรกันอีกอะจะ<อ>ดา่ากันตรงนี้อีกไหมเนี่ยไม่ได่าครับพี่ไม่ได่ามอให้เห็นเขาท้าห้าสิบใบต่อครับพี่ก็เลยมาคุยดูเมื่อวานผมเห็นพี่ตั้มพูดนะครับว่าจะเล่นต่อไหมผมก็าถามพี่ตั้มว่าจะเล่นวันนี้เลยเหรอแต่ผมก็เห็นพี่ตั้มเงียบไปไม่ได้เงียบนะก็วไว่มีใครได้ยินนะครับ แล้วถ้าเรายังทำกันอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแก๊งอื่นมามันจะมีใครเคารพพี่ปะถูกต้องปะเมื่อวานพี่ได้ลงโทษอะไรสักอย่างปะก็ไม่มีนะถูกไหมพี่อยากให้คิดได้กันนะเข้าใจครับเ่ขอโทษด้วยครับได้ไหมขอโทษด้วยครับมาวันนี้มีอะไรกันครับเห็นมือกพูดกับผมเมื่อวานครับตอนที่ผมไปเจ้า จะออกหมดแล้วจะกลับแล้วตอนเงียบกันหมดแล้วตอนตอนได้เพยไปหมดแล้วคือเขาท้าห้าสิบใบต่อครับพีพ่สภามีมีพี่สภายืนอยู่ด้วยนะครับตรงนั้นอะไม่ได้พูดนะครับไม่ไม่ได้พูดนะครับแจ่คุยเอแจ็คคุยเอาเขื่อนไม่ใช่หรอหน้าละคาญแฮร์ี่สภาไปเจอนาดูครับ เดี๋ยวถามให้กันพรที่แรกก็เถื่อก็ถามไปแล้วว่าเออจะเล่นจะเล่นต่อพวกนี้ให้หรอจะเล่นต่อตอนนี้ให้หรอก็ตั้มก็ไม่ได้พูดอะไรนยครับก็ตอนนี้อยากเล่นต่อถ้าถ้าถ้าตอนอยูเกันต่อเล่นไหม่ะไม่เล่นครับไม่เล่นเล่นนะครับเมื่อวานก็เปิดข้อเสนอให้ไปแล้ววันนี้ก็อยากพักผ่อนแล้วเหมือนมีปากเสียงนะปากเสียงวันนี้เหรอครับตั้มทุกทุกทุกตอเลยครับเหมือน จบสตอรี่ไปก็ไม่น่ามีใครไม่น่าไม่น่ามีนะครับไม่ต้องเดิมดีที่พี่ว่าต้องลองถามหลุยอ่ะต้องถามหลุยไหมเพราะว่าตอนที่เคสสุดท้ายมันหลุยขอขอพูดมาหลุยบอกว่าเนี่ยขอต่อต่อไหมพี่ผมอยากผมอยากเล่นต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละไม่ได้เลยตอนตอนตอนนั้นมันก็อยู่ในสตอรี่ไม่ใช่หรอครับพี่เกศคือไม่ไมพิพัฒพาจบมันก็จบแล้วนี่พี่ไม่ใช่ที่หลุยพูดกับพี่อ่ะที่บอกว่าเนี่ยถ้าจบจบเนี่ยผมขอต่อยห้าสิบนะพี่อยู่อยู่ได้ยินปะเดี๋ยวพี่พิพัก็ได้ครับพี่เกศ เพราะพ่สภายยืนอยู่หลายคนเลยเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้พูดใช่เพราะว่าถ้าเกิดจบจริงเมื่อวานสมมติพวกผมด่าไปอีกฝั่งก็คงเงียบอะแต่ว่ามันก็ยังด่ากันอยู่แสดงว่ามันก็ยังไม่เคลียร์กันแต่คือพวกผมต้องยอมยอมโดนด่าฟรีหรอตั้มอ้าวถ้าไม่ด่าฟรีก็ตีกันก็งั้นงั้นก็ไม่เป็นไรงั้นก็ตีกันให้เคลียร์ไงเมื่อวานใส่ไม่ได้แก๊งแก๊งอยู่เลยกลัวครับเขื่อไม่สบายก็เงียบก็ได้นะจริงน่าพิษภัยอยากพูดครับพี่เขื่อนอยากพูดตั้มเสียงผมหล่อครับมัน เสียงเสียงเขือนมาหลอกก็เลยอยากให้เขื่อนพูดโดนบุลี่ขับอย่าร้องนะครับบอกก่อนนะโดนบุลี่ขับอะไรครับบลลี่บุลี่ไม่ดีครับเตรอเป็นยังไงนะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วบุลี่อะไรครับผมตีเติร์แล้วนะตีเติร์แล้วนะพูดประเด็นที่มันใช้พี่แกงแตกเมื่อวานเลยตเติร์แล้วนะพอพอรอก่อนรอสภาดีกว่า เราอยากตีกันไหมครับหรือ,อยังไงเอ็มดีไม่อยากตีครับเพราะวันนี้ไม่ไหวกับเดมอนเฮดเลยครับได้ครับเราบัทักแสีแล้วหรอกนะท,ที่เข้าใจเข้าใจเข้าใจรอพิษสภาก็ได้รอหลักฐานรอพยานจาก,กพิสภาก็ได้ครับไม่เป็นไรห้าสิบใบเอาอยู่แล้วชิวๆถ้าถ้าห้าใบสิบใบผมก็พอเล่นให้ได้อยู่ครับเดมอนเฮด ต่อ50ใบไม่ไหวครับด้วยของผมก็น้อยด้วยอะไรด้วยคือคือเนี่ยอันเนี้ยคือผมผมพูดตรงนะคือได้ยินอย่างนี้ก็คือผมอยากตีครับจากเรื่องเมื่อวานหลังจากที่คุยจบไปแล้วเพราะว่าจากที่คุยตรงนี้ก็คือไม่ได้กลัวจริงๆผมคิดว่าตีกันน่าจะโอเคกว่าที่จะมายืนเถียงกันไม่นั่คือต,ตีตีแพ้ไปมันต้องกลัวเ <c oughs> หรอตั้มมันทําไมมันต้องกลัวเพราะอะไรอะตีจบก็คือจบดิทาไมต้องกลัวต้องต้องต้องก้มกวก็นี่ไงก็นี่ไงก็50ใบนี่ไงก็อยากตีให้กลัวไง พี่ไม่ได้มีเรื่องกันถึงี่ตีอีกร้อยสองร้อยใบผมก็มันก็ไม่ได้ตัวหรอกครับพี่แต่ว่ามันก็แค่ยอมรับครับว่าแพ้ครับพี่ตั้มใช่ครับใช่ใช่ไม่เป็นไรก็ได้ครับตีเพราะว่าอยากตีก็ได้ครับเด็กไอ้เนีมีไม่อยากตีตีไม่อยากตีด้วยครับตอนนี้เล่นจบไปเมื่อวานยังก็รอพี่สภาพูดแล้วกันนะครับงั้นนะพี่มืดว่าไงครับพี่อย่างนี้ปับหนึ่งนะพี่ตั้ม พราะว่าไม่อยากตีแต่ว่าพูดในแบบนี้ผมว่ามันก็พี่ตามผม,ตผมจำไม่อยู่นะคำหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เขาบอกว่านะดีสิบใบใช่ไหมแต่เทียเรามันมันต้องห้าสิบใบขึ้นไม่ใช่เหรอเทียร์เราก็เพิ่งจบมาปีแะของมันมีน้อยโอเคถามว่าพี่ได้คําตอบแล้วแหละจากทางสภาเมื่อกี้มีมีสภาได้ยินแหละได้ยินไหมได้ยินจริงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะกาธรรมเราทั้งคู่ทั้งสองคนเลยะ โคตรไม่ดีเลยนะเมื่อวานโคตรแย่เลยนะถ้าอยากตีมีแค่ข้อเสนอเดียวอยากฟังไหมครับนี่มือข้อเสนอเดียวนะออกสภาทั้งคู่แล้วไปตีกันให้พอใจประมูลลถไม่ต้อง <c oughs> ดีกันเมื่อไหร่ตีกันจนแบบเล่นกันจนเป็นผู้เป็นคนเมื่อไหร่อ่ะค่อยกลับมาประมูลลถ เอาก็ได้นะกูกูก็น้ำเห็ดเอาครับน้ำเห็ดเอาครับสวยดีสวยเอ็นดีไม่เอาครับเป็นไม่เอาอยู่อยู่ท่าพาดีกว่าครับอยู่ภายใต้ท่าพาดีกว่าครับคิดกันได้ครับอยู่ท่าพาดีกว่าพูดอร่อยพูดอร่อยเออเอยแค่พี่จัดพ่อเขาท้าครับผมก็เลยต้องรับคำท้าเขานะเข้าใจครับเข้าใจเลยแต่เมื่อวานไม่มีใครให้เกียรติเลยอ่ะครับพี่ เอเดนเรืนี้ต้องขอโทษสภาด้วยครับเรื่องเมื่อวานครับขอโทษได้ครับขอโทษสภาเรื่องเมื่อวานด้ครับนี่อยู่ในสภาต่อหล่อไป,ไไไปขนาดเรื่องแค่ <c oughs> แ,คแค่เปียรพูดแค่ไม่กี่คำมัโดนห้าสิบใบเลยครับแต่ว่ารอบน,นี้ก็ถ้าห้าสิบใบจะเป็นอะไรไปจริงๆไม่ติดเลยนะถ้าเราไปด่ากันที่อื่นมามาเรื่องแบบเนี้ยได้เล่นอยู่แล้วถูกปะล่ะงานงานอันนี้ก็ได้ครับพี่มันมีอีกเรื่องนึงที่ผมส่งรูปไปพิสภา ลองเราพิจารนานดูนะครับให้ผู้หญิงไปครับเอา,อางี้แล้วกันถ้าอยากตีจริงๆไปคุยกันอย่างที่พี่บอกใช่เรื่องอะไรอะแต่ถ้ายัางอย,อยากอยู่ทั้งคู่เอ็มดีตอบเลยนะเอ็มดียังอยู่อยากอยู่กับสาภาอยู่ครับไม่ไม่ตีครับคุยกันดีกว่าครับ แย,ยก<ว>ก,ก,กรนนะ,รกะจกไอ้ควายท,ทำทรงก,กี่ที่อกระจกต้องต้องดูในมุมพวกผมรครับกับสิ่งที่เขาเขาพูดหรืออะไรอะผมคิดว่าเขาเขบาบอนน่ะจริงๆแล้วอะไม่ใช่ว่าผมไม่เกรงใจหรือว่าไม่ให้เกียรติสภานะครับแต่ว่านั่นแหละครับแทงกันด้วยดิเมื่อวานก่อนก่อนก่อนแล้วก็โดนโดนยิงนะผมโดนยิงนะครับคือจริงๆแล้วครับถ้าถ้าเราให้เกียรติสภากันจริงทั้งคู่นะ เรื่องเมื่อวานไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนผมผมได้ยินามื่อวานนะว่าน้องผมตะโกนตะโกนเตือนกันหมดแล้วไม่เถียงนะครับตรงนี้ผิดจริงๆริครับยิงก็แล้วก็ยังไม่หยุดสุดท้ายวันนี้มากพผมก็รับฟังให้อยู่แล้วแหละแต่ก็อย่างที่พี่มือบอกครับพี่ไม่บอกให้สภาคนคนไหนทําร้ายเราเลยนะเห็นไหมพี่อยากให้เราเข้าเข้าใจด้วยตัวเองกันมากกว่า นั่นแหละอย่างที่พี่บอกแหละถ้าสมมติถ้ายังอยากอยู่ทั้งคู่ก็ไปลองคิดทบทวนทุกเรื่องก่อนพี่ว่าจริงจครับพี่ไม่งั้นจริงๆโอ้โหด่ากันนี่ะนั้นทาอะไรพี่ปรับได้หมดนะทําไมพี่ไม่เลือกปรับอ่ะปรับไปเราโดนค่าปรับเราก็คิดว่าการด่ามันก็คือการโดนค่าปรับสู้พี่ไม่ปรับให้เราคิดกันเองได้ไม่ดีเหรอ,อเออครับพี่ั้นงั้นก็เอางี้ก็ได้ครับพี่ พวกผมอ่ะยินดีที่ข้อเสนอของพี่ครับแต่ว่า MD เขาไม่กล้าใช่ไหมครับที่เขาพูดมาไม่ใช่ว่าไอ้นั่นครับแต่ว่ายังอยากอยู่ครับสภาอยู่เอออยากอยู่สภาอยู่ครับถ้าจะเป็นเจ้าออกก็ออกไปเลยครับอ้าวไล่ผมมปครับมีอะไรมาไล่อะเจ้ออกไงไม่ไม่ก็คุณบอกคุณจะออกผมจะอยู่ตรงนี้เอาไหมครับเอาอย่างนร้องเลี้ยงไหมไม่เดี๋ยวไม่เอาครับคุณคุณแจ๊คครับเอาไหมับไม่เอาครับอยู่เราพูดไปหลายรอบแล้วครับอย่างหายอยเนี้ถ้าได้ของสภามันดีกว่าครับแจ๊ค จริงๆแล้วแก๊งเราทั้งคู่ก็ใหญ่ทั้งคู่นะลองคุยกันดีๆก็ได้สักวันหนึ่งผมว่าแก๊งใหญ่ๆทั้งสองคนน่ะผมว่ามันคุยกันได้เราเล่นสตอรี่ที่แบบไม่ต้องไปเดือดขนาดนั้นน่ะเราเล่นกันด้วยความพร้อมทั้งคู่เต็มใจเล่นด้วยกันน่ะผมว่ามันก็สนุกไปอีกแบบนะก็ไม่ได้พูดอะไรเลยก็ดีไง ก็เขาจี้เขาเสนอมาล้วก็รับไงเรารับทุกข้อเสนอของสภาเลยเนี่ยตรงนี้ก็เบรกเบรกก่อนแล้วกันไม่มีอะไรหรอกได้ครับสภาเดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันก็ได้ถ้าโพสต์หลุดตังคู่มันเฟลเลยเนาะตรงนี้ลองทบทวนดูก่อนแต่ถ้ารู้สึกว่าพี่ตัดสินไม่พอใจอะไรก็ลองมาคุยกันก็ได้อาเอาด่าไหมเอ้ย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 ได้ครับสภาด่าไหมอ่ะบ้า ประมาณนี้แหละแต่ถ้าอยากเล่นกันไปคุยไปคุยกันดูได้ครับเราค่อยมาบอกผมก็ได้ไม่ยากไม่ยากได้ครับพี่ได้ครับพี่ผมได้หมดเดี๋ยวครับยินดีทุกข้อเสนอของพี่สภาแล้วตอนเนี้ยประมาณนี้แหละไปเจ๊กย้ายโอเคครับพี่มืดขอบคุณมากครับพี่มืดขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่เลิฟขอบครับพี่มื่อขอบกันนะครับพี่ขอบครับพี่สภาทุกคนขอบคคุณรับขอบคุณครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วน้องชิวๆิอย่างเลเยี้